สำหรับเนื้อหา ในการออกแบบและการดำเนินการแก้ปัญหานะครับที่ได้พูดไปเนี่ยนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับมี 5 ประเด็นในเรื่องของความหมายของระบบพวกเราได้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าระบบมันต้องมีเนื้อหาในส่วนย่อยและมีความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็การนำระบบมาแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะใช้วิธีการของ ADDIE เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์นะครับในการที่ออกแบบในการที่จะพัฒนานะครับไปเรื่อยๆตามที่ ADDIE ได้ระบุไว้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการออกแบบ วิธีการดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบก็ตามขั้นตอนไว้ถ้าเราไม่ได้ดีไซน์มาอย่างเป็นระบบ มันก็ไปอาจจะไปถึงจุดหมายแต่ว่ามันค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนั้นเราค่อยๆออกแบบค่อยๆดีไซน์นะครับในการพัฒนาเครื่องมือเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับพวกแบบสอบถามต่างๆแบบสัมภาษณ์นะครับ พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแบบประเมินอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเราต้องดีไซน์ดีๆนะครับตรงวัตถุประสงค์แล้วอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพวกสื่อต่างๆแล้วก็ต้องออกแบบอย่างเป็นระบบนะครับเพื่อ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ ที่ต้องการแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับต่อมาในเรื่องของการดำเนินงานตามแผน ถ้าเรามีแผนแล้วเราไม่ดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนเนี่ยเราจะมีแผนไว้ทำไมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีแผนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดำเนินงานตามแผนอาจจะมีการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ้างในบางจุดนะครับแต่ก็ต้องยึดตามแผนไว้ก่อนอันสุดท้ายครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญก็คือ ควรที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ให้ข้อมูลนะครับเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าข้อมูลนั้น ผู้ให้ข้อมูลต้องมีการเตรียมตัวก็ควรที่ให้ร่างแบบสอบถามการเก็บข้อมูลนั้นไว้ก่อนเพื่อให้เขาเตรียมตัวมาอย่างดี นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบและการดำเนินการแก้ปัญหา ใน เนื้อหาในส่วนนี้ครับ